Active Kid Channel
สวัสดีค่ะ พบกับแม่อ้อ พี่ยาหยีและน้องไอในช่อง
และน้องไอในช่อง Active Kid Channel ยาหยีเริ่มเคยนะคะ
ค่ะ วันนี้แม่อ้อก็มีเพื่อนใหม่มาแนะนำอีกแล้ว เป็นพี่รถโม่ปูนกับพี่รถตัก นี่
พี่หรือว่าเบื่อรถแล้ว
ยังไม่เบื่อ ยังสวยเห็นไหมนี่สวยมากเลยค่ะเป็น
แม่ยังไม่เบื่อเลยจองคันนี้นะ
สองสี รถโม่ปูนสีอะไร
จองคันนี้
ของน้องไอสีอะไรครับ
แดงเหลือง
สีแดง
ด
ของพี่ยาหยีสีอะไรคะรถตัก
ำแดงเอ้ยไม่ใช่เขียวน้ำเงินแดงเหลืองเทาดำ
ไหนน้ำเงินตรงไหน เขียวเหลืองอ๋อเอาทุกครบทุกสีเลย เดี๋ยวมาดูข้างหน้ากันก่อนนะคะ
มีสีเงินด้วยแล้วก็มีเทาด้วย
อึสติดฉากแล้วหรือเปล่านี่ข้างหน้า
แม่มันโดนหินแม่
ไม่เป็นไรครับ กล่องมันบุบนิดนึง
เกิดโดนไฟสะอาดนี่ไง
เขียนว่าอะไรเนี่ย
เดี๋ยวแกะเองนะ
strong power นี่
ว้าว
เป็นมีไฟด้วยนะคะ มีไฟอยู่ด้านบน เห็นไหม ไม่มีคนขับนะคะ มีที่นั่งสองที่นั่งไม่มี
ก็ไปไม่ได้สิ
ใช่ อันนี้ดีไซน์เข้มแข็งมาก เพราะว่ามีท่อไอเสีย เห็นไหมคะ เป็นท่อไอเสียแบบรถ10 ล้ออย่างนั้นนะคะ สองฝั่ง
ไหนอ่ะ
นี่ เท่มากเลยล้อก็คันใหญ่
ไหนต้องไอ
นี่ไงลูกท่อไอเสียคือสีเงินเงินนี่คะ เห็นไหม
ไปข้างบนน่ะ
ฮะ
รถมอเตอร์ไซค์มาข้างล่างนะ
อ้าว เก่งไง เก่งเท่
เอาควันขึ้นบนนางฟ้าก็
เอาควันขึ้นข้างบน เหมือนในหนังฝรั่งเลยนะที่รถวิ่งแล้วก็มีควันอยู่ข้างบน
นางฟ้าเป็นเนี่ย
นี่ ส่วนรถตักนะคะ รถตักจะมีคนบังคับ
อย่าเล่นจี
ตัวที่ตักอยู่
น้องอ้อยอย่าเอามือไป
อันนี้ เดี๋ยวแม่เอาแกะก่อน
แม่หยีแกะเองได้
ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวแม่เอาแกะเอง
น้องอ้อย
หยุดหยุดค่ะเด็กๆ
ไป
ดิช
เพิ่มพลังก่อนได้ไหม
ได้ไหม
เพิ่มพลังเหรอ เพิ่มพลังโอเมก้า3
นี่ มีเป็นลานนะคะ เท่าที่แม่อ้อดูเดี๋ยวก่อนค่ะยาหยี เดี๋ยวให้แม่อ้อให้ดูรถโม่ปูนก่อนนะคะ นี่รถโม่ปูน อันนี้หมุนได้
ไม่ไปอ่ะ
หมุนได้เหมือนที่เวลาเราเห็นรถโม่ปูนวิ่ง อันนี้ก็จะหมุนไป
แม่
ก็
วันนี้ ที่วิชาคอมพิวเตอร์ที่โรงเรียนยาหยีอ่ะ
นี่ เห็นไหมคะนี่นี่นี่ดูตรงนี้ดูตรงนี้นี่นี่มันเทคอนกรีตออกมาไม่ได้ลูก เทไม่ได้
เนี่ย
เทไม่ได้ค่ะ เทไม่ได้อันนี้เขาล็อกไว้เฉยๆ
ที่โรงเรียนอ่ะ คุณครูไม่เรียนเกม
นี่เป็นที่ดึง
ไม่มีเกมออดิชั่นแล้วก็
ดึงแล้วหนีหนีหนีน้องไอ้หนีแล้ว
มีอันนี้ด้วย เนี่ยอันนี้ก็เป็น
คอยรับนะ เป็นเหมือนไขลานนะคะ แต่ใช้ดึงเชือกเอา
ไม่
ไม่ต้องดึง เดี๋ยวมันจะวิ่งจนเชือกมันสั้นนะคะ
เหมือนของจริงเลย ไม่
อ้าว
ทำไมเชื่อมหมดแล้วมันยังไม่หยุดหมุนอีกเรา
หมุนหยุดหมุนส่วนนี้เป็นรถตักนะคะ หมุนได้
แขนแต่นี่
หมุนได้ข้างๆหมุนถึงข้างหลังไหม ได้ ตักดินโอ้ตักถึงด้วยเก่งมากเลยอันนี้
แม่ถอย
นี่เดี๋ยวก่อนสิแม่จะให้เพื่อนๆดูนี่ตักได้นะคะ
อยากจะมาให้แล้ว
นี่ นี่
จริงๆแล้วจะถนน
คือน้อยคันมากที่มันจะตักได้แม่จะค่อนข้างจะตื่นเต้นเวลาเจอซื้อมาแล้วเจอรถคันที่มันตักได้จริงๆแล้วก็หมุนกลับมา
แม่ดูดิมันคือ
หมุนได้ไหม
ข้างกอง
หมุนกลับมาก็ได้
ใส่ได้
แล้วก็เหมือนกันค่ะข้างหลัง
เหมือนกัน
มีไขลานดึงนะคะเตรียมตัวระวัง ไป
โจ้
อ้าวกลับมา
ของบ้านดีกว่า
น้องไอลองมาโอ้เอ้ารถโม้ปูนชนกับรถตักดินแล้ว เดี๋ยวพี่หยีจะไปตักทรายแล้วค่ะรถโม้ปูนใจเย็นๆลูกรถโม้ปูน
ไม่ได้คอนกรีตนะ
ไปเทคอนกรีตไป
เอาแฉะ
ได้ไหมคะใจเย็นๆลูกหนูต้องเล่นทีละคนให้พี่หยีตักดินก่อน
จากซ้าย
พี่หยีตักทรายก่อน
เอาปะให้แม่
ไหนลองตักซิได้ไหม อย่ายกลูกอย่ายก ตักเอามากองอีกกองนึงก็ได้ค่ะ ตักเอามากองอีกกองนึงไม่เป็นไรค่ะ
เอาระบบปูน
เดี๋ยวโม้ปูนค่อยมานะครับ
ใจเย็นๆ
โต๊ะมันแคบนะครับต้องผัดกันเล่นนะครับใจเย็นๆนะครับ
เอาไฟทำเพื่ออะไรมันทำอะไรไม่ได้หรอกนี่
ได้ไหมลูก ไปตักที่กองใหญ่เลยไม่เป็นไรไปตักที่กอง
ทีละนิด
วันนี้เราใช้เป็นที่เป็นทรายวิทยาศาสตร์มาเล่นกันนะคะ
ทรายสะอาด
เพราะว่ามันเก็บง่ายอันนี้
ง่ายมากแต่มันติดมือน้องไอ
เห็นไหม
ติดมือได้
นี่ทรายสะอาดทรายวิทยาศาสตร์นี่แล้วก็ เห็นไหม
เดี๋ยวก็กลายเป็นตุ๊กแก
เวลาเก็บก็เก็บง่ายเพราะว่ามันจะเอามารวมกันได้ง่ายกว่าทรายอย่างนั้นนะคะ
ทรายธรรมดา
ใช่ มา ตักมา
จากนี้
ตักหินเลยค่ะ
โอ้โหหินกระจาย ไม่เอาไปใส่ในกองเนี่ย
ไม่เอามาแต่มันปนกันเก็บยาก
ไม่ยากเลย ใช้ตาพิเศษมองว่า
ใส่ก้อนหินเยอะจัง
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวทำการบ้านเสร็จแน่น้อง พวกเราจะมาช่วย
น้องไอจะไปเข้าค่ายใช่ไหม
ว่าเขาค่ายพรุ่ง
สนุกมากเลยนะ
เข้าค่ายพรุ่งนี้ตอนอยู่ในบ้านเสือต้องจับมือมัน
เออ
แต่ว่าหยิบ
วงกลมแล้วก็ร้องมือร้องเพลง
ร้องเพลงอะไร
แต่ว่าหยิบกลับก่อน
พวกเราจะมาช่วย
อืมอ่ะเดี๋ยวฝึกซ้อมร้องให้อ่ะให้พี่หยีตักดินก่อน
ถ้าในหลวงลองตามเพื่อนคงได้มั้งอ่ะ
อ่าโอเคค่ะอ่า เดี๋ยวเราจะมาดูรถโม่ปูนกันบ้างนะคะ
เจ๊หยีเอาไปนู่น
พี่หยีหลบเดี๋ยวรถโม่ปูนจะมาแล้ว
นี่จะไปแล้วนะ
รถโม่ปูนเราจะมาแล้วนะคะ
นี่ไม่ตก
ก็เก็บหินเก็บทรายให้มันรวมกันเป็นกองๆนะ
น้องไอก็ดึงสายให้มันวิ่งแล้ว
ไม่ยอมหรอกแม่เทคอนกรีตใส่ให้ไฟ
อ่า
ตุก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 เสร็จแล้ว
เออ
เดี๋ยวเก็บไว้ได้ก็ดีเนาะ ชุบ
อุ้ยทำไมมันรู้แค่นั้นแล้วมันจะเทคอนกรีตได้หมดไหมน่ะ
ไหนรูอ่ะ เขาบอกทำไมล่ะเขาออกก่อน
ก็ซ่อมได้ไง
อ่า ไหนลองดึงซิดึงให้มันวิ่งซิ
จึ๊บจึ๊บจึ๊บ
ดึงให้มันวิ่งแล้ว ระวังวิ่งบนกองทรายนะขยับนิดนึง นั่นไง
นั่นไง นั่นไง เอา
มันยาวกว่านี้
ใจเย็นๆครับของเล่นไขลานอย่าดึงเยอะครับเดี๋ยวมันไปพันกันตอนที่มันหมุน อ้าว
ตกหน้าผาเลยอ่ะ
มันต้องให้มีที่กว้างๆหน่อยนะคะแล้วก็ดึงให้มันวิ่งไป
พี่หนีไปนู่น เอาไปนู่นเลย แต่ไหน ขับไม่ได้ ไปแล้ว พี่หยีเอาไปนู่น
รอรับนะ เอากลับมา เอากลับมาหันกลับมาหันกลับมา
อ้าว อาจารย์
ไปแล้วนะ
ดูปากปาก
เอารถออกก่อนครับ
ขอรถทางให้รถตักดินไปหน่อยค่ะ โอเค
จุ๊บ
ค่ะคลิปนี้คงต้องลากันแค่นี้ก่อนนะคะ
พี่ยาหยี ทำพร้อมกัน
ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ไลค์กดแชร์
แชร์
และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ตรงนี้ด้วย
ไปตรงนี้ด้วย
และที่จะ
subscribe ตรง มุมด้านล่างเลยนะคะ
นี้ด้วย
แล้วก็ดูคลิป
เก่าๆได้ตรงนี้เลย
เก่าๆได้ตรงนี้เล ย
<laughs> เดี๋ยวรถ
ไปทำให้ด้วยนะที่มันมีคลิปเก่าๆตรงเนี้ย
ลาเพื่อนๆก่อนบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายนะเด็กๆนี่ไงบ๊ายบาย
ขอให้โชคดี ขอให้โชคดีอย่าลืมกดติดตามด้วยนะ
บ๊ายบาย